บิณฑบาตมาตลอดชีวิตแห่งความเป็นพระ ไม่รู้มีใครเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนสักก็ไม่รู้ที่ตักบาตรให้ท่าน แต่ว่า มีคนมาตักบาตรให้ท่านไม่ใช่คนสำคัญอะไรเลยอย่าผู้เฒ่าคนหนึ่ง ตักบาตรให้ท่านทัพพีนึง จำได้ ก็แสดงว่าอ๋อ ใจของพระสารีบุตรเนี่ย ท่านอย่างนี้นี่เอง มีความกตัญญูรู้คุณ ไม่ว่าใครจะ มีคุณกับท่านแม้เล็กน้อยเพียงข้าวทัพพีเดียวนี่ท่านจำเลยนะเนี่ย ก็แสดงว่า นี้เป็นนิสัยข้ามชาติของท่าน นี่เป็นนิสัยข้ามชาติของท่าน เพราะฉะนั้น ที่คุณยายตอบว่ากตัญญูความกตัญญูกตเวทีของท่านเนี่ยเป็นเลิศ อันนี้จริงแน่นอนแต่ว่าความกตัญญูกตเวทีเป็นเลิศ แล้วทำไมให้ปัญญาเป็นเลิศเนี่ยก็ต้องสารภาพกับพวกเรา หลวงพ่อโยงไม่ติดจริงๆความกตัญญูเป็นเลิศ แล้วทำให้ได้ปัญญาเป็นเลิศ หลวงพ่อไม่มีปัญญาโยงติดต่อกันได้เชื่อมกันเหตุการณ์ตรงนี้เชื่อมไม่ได้ ก็ยังถามคุณยายซ้ำคุณยาย ความกตัญญูเนี่ยนะ ทำให้เกิดปัญญา เป็นเลิศขึ้นมาได้นะใช่เรื่องนี้สำคัญนะท่าน ก็ยังต่อไม่ติดอยู่ดี <coughs> จนกระทั่งหลายปีต่อมา เมื่อพบเหตุการณ์ต่างๆ เราจึงได้เข้าใจว่าอ๋อ การที่ จะตอบแทนพระคุณใครสักคนหนึ่งเนี่ย ให้ได้เต็มที่จริงๆแล้วก็ มันต้องใช้สติปัญญาจะต้องใช้เรี่ยวแรงใช้กำลังใจสูงมากๆเลยนะ เอาง่ายๆก่อน อ่ะพ่อแม่ตายแล้วจะทำยังไงจะตอบแทนพระคุณท่าน นี่ทำไมพบพระพุทธศาสนานี่ตอบแทนไม่ได้นะเนี่ย ตอบแทนไม่ได้ กษัตริย์บางพระองค์นึกถึงคุณความดี ของ มเหสีตัวเองว่าเคย ช่วยเหลือตัวเองมาอย่างนั้นอย่างนี้ พอมเหสีตายแล้ว ก็ยังนึกไม่ออกว่าจะตอบแทนคุณมเหสียังไงเลยได้แต่ สร้างสุสานชั้นเยี่ยม งามที่สุดของโลกเอาไว้ให้ไปดูได้อยู่แถวอินเดีย <laughs> มีอยู่ ก็ทำได้เท่านั้น นั่นก็เป็นแค่ความระลึกถึง แต่จะให้เป็นบุญเป็นกุศล ให้ไปถึง ผู้ที่ถึงมเหสีตัวเองจริงก็ยังทำไม่ได้ มีอำนาจขนาดนั้น ร่ำรวยขนาดนั้น ปัญญาก็ขนาด เป็นมหาอำนาจเลย ยังทำไม่ได้ แต่ว่า เมื่อพบพุทธศาสนาแล้วจึงได้ทำได้ ก็แสดงว่าการที่ จะตอบแทนพระคุณของใครสักคนเนี่ยมันยากยากยากนะถ้าให้ตอบแทนให้เต็มที่นะ มันต้องเค้นศักยภาพจริงๆ เพราะฉะนั้น ตลอดภพชาติอันยาวนาน พระสารีบุตรเป็นประเภทที่ใครมีพระคุณแม้แค่ข้าวทัพพีเดียวเนี่ย ข้าวสักคำน้ำนักสักอึกหนึ่งนี่ข้ามชาติมาคงออกมาลักษณะนี้แล้ว ข้าวสักคำน้ำสักอึก ไม่ลืมพระคุณ ต้องหาทางตอบแทนพระคุณให้ได้ ไปอาศัยร่มไม้ชายคาบ้านใคร ยังไงต้องหาทางตอบแทนให้ได้ ท่านคงเป็นประเภทนี้มา นับภพนับชาติไม่ถ้วน จึงถูกบังคับให้ เค้นทั้งเรี่ยวแรง เค้นทั้งสติปัญญา มาหาทางตอบแทนคุณเขา ในตรงนี้นี่เอง ก็เลยทำให้ท่าน มีปัญญาเป็นเลิศ จากตรงนี้เนี่ยก็อยากจะฝากพวกเรา ว่า เอาล่ะ ในเรื่องของความกตัญญูนี่แหละ เป็นที่มาแห่งปัญญา เพราะฉะนั้นก็พรรษานี้ ใครคิดว่าจะตอบแทนพระคุณ ของคุณพ่อคุณแม่ ตัวเองในรูปแบบไหนก็รีบเค้นออกมาซะให้เต็มที่ นะ พรรษานี้ตอบแทนให้เยี่ยมเลย เป็นพระก็ตอบแทนในรูปพระกันแหละ ยังไม่ได้บวชเป็นพระยังอยู่บ้านก็ตอบแทน ในรูปของ ลูกที่ดี ที่อยู่ที่บ้าน ถ้าท่านมีชีวิตอยู่ อยากจะไปตอบแทนพระคุณอะไรของท่าน ก็ ไปคิด นั่งสมาธิใจใสๆคิดแล้วก็ไปทำ ถ้าท่านละโลกก็ไปนั่งให้ใจใสๆพบแล้วก็ไปทำ นั่นก็เป็นการ ตอบแทนพระคุณของ คุณพ่อคุณแม่ ซึ่งต้องไปคิดต้องไปค้นเอาละนะ ของใครก็ไปดูทำเอาแต่ว่าอีกเหมือนกัน ที่ต้องฝากพวกเราไว้ในครั้งนี้ มีอยู่วันหนึ่ง บวชได้สัก 2-3 พรรษา ก็ วันนั่งสมาธิไป ก็ใจใสดี มีความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาในใจว่า ระหว่างพระคุณของพ่อแม่ กับพระคุณของครูบาอาจารย์เนี่ย ไหนจะมากกว่ากัน ก่อนหน้านั้นก็เคยคิด พระคุณพ่อพระคุณแม่ไหนจะมากกว่ากัน ไม่รู้ไปคิดทำไมก็ไม่รู้ แต่พอใจใสๆแล้วมันก็เป็นอย่างเงี้ยทุกที ก็พอได้คำตอบว่าอ๋อ พระคุณของทั้งสองท่านนี้ คงไม่ได้ตัดสินกันตรงที่ว่า <laughs> ใครอุ้มท้องหรือไม่ได้อุ้มท้องหรอกนะ เพราะเคยได้ยินบางคนก็บอกยังไงยังไงแม่ต้องมีพระคุณ ต่อลูกมากกว่าพ่อถ้าถามว่าทำไมก็เป็นคนอุ้มท้อง ก็เอ๊ะจริงไม่จริงก็ค้างใจ แต่ในที่สุด ก็ เมื่อนั่งไปมากเข้ามากเข้าก็พบจนได้นะ อ๋อพระคุณของคุณพ่อคุณแม่ มากน้อยกว่ากันนั้นน่ะ ไม่ใช่อยู่ที่ตรงอุ้มท้องซะแล้ว แต่ว่าจะเป็นหนักแน่นอยู่ตรงที่ ใครทุ่มเทอบรม บ่มนิสัยให้ลูก เป็นคนดีมีศีลมีธรรม มากกว่ากันเพียงไหนตรงนั้นกลับเป็นตัวตัดสินนะ ทุ่มเทอบรมบ่มนิสัยไป ให้รู้บุญรู้บาปให้เห็นช่องทางสร้างบุญ กำจัดบาปได้มากเท่าไหร่นั่นนะ นั่นก็เป็นพระคุณที่ อย่างเยี่ยมของท่าน ก็แล้วแต่ว่าใครทุ่มเทให้ในสิ่งเหล่านี้มากก็ จะมีพระคุณมาก แต่เสร็จเรียบร้อยแล้ววันนั้นเกิดนั่งไปนั่งไป ผุดขึ้นมายังไงก็ไม่รู้ พระคุณพ่อแม่กับครูบาอาจารย์เนี่ย ไหนจะมากกว่ากัน ก็ วันนั้นก็ต้องยอมรับ ขออภัยด้วย วันนั้นก็ต้องยอมรับ ตอบตัวเองไม่ชัด ก็ ต้องมานั่งอยู่อีกหลายเวลาเหมือนกัน ตั้งใจนั่งสมาธิอยู่อีกหลายวันจนกระทั่งวันหนึ่ง ก็ผุดขึ้นมาจนได้ ผุดขึ้นมาที่แรก <coughs> พ่อแม่พระคุณก็คง ยังไงเสียเนื่องจากให้กำเนิด แล้วก็ปลูกฝังศีลธรรมให้กับเรามาเยอะ ยังไงก็พระคุณก็ ต้องมากกว่าครูบาอาจารย์ นี่ก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องปกตินะ แต่ว่า เมื่อนั่งไปนั่งไปเนี่ยนะ ตามประสา ตอนนั้นก็เพิ่งไม่กี่พรรษา ก็นั่งไป มืดมั่งสว่างมั่งก็ว่ากันไป <laughs> ก็อย่างที่คล้ายๆพวกเราท่องอะไรนั่นแหละนั่นแหละนะ <laughs> แม้มืดตื้อมืดมิดนะก็ว่ากันไป